สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Pleno พหลโยธินรังสิตหลังนี้เลย โอเค หลังนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับต้องบอกว่าคลิปแรกรีวิวไปแล้วหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านซึ่งเป็นหลังคาเหมือนกันทั้งโครงการนะครับจริงๆอ่ะมันมีก่อนคลิปซีรีส์นี้ก็คือเป็นรวมทั้งหลังเลยตอนนั้นน่ะอยู่ในขั้นตอนของการทำเลยนะเพื่อนๆจะเห็นว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยกำลังทำช่างกำลังทำกันอยู่เนี่ยมีอะไรกันบ้างและวันนี้เสร็จแล้วนะครับก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่2เขาเรียกว่าเป็น EP 2 ของหลังนี้แล้วกันเป็นห้องครัวหลังบ้านนะและในหลังนี้ยังมี EP 3 ก็คือมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับก็คืออยากจะอธิบายละเอียดผมก็เลยแยกเป็นชิ้นงานแล้วกันเป็นหลังคาหน้าบ้านคลิปที่1ห้องครัวคลิปที่2แล้วก็คลิปที่3คือเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับผมแยกให้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปนี้เลยห้องครัวหลังบ้าน2 step ทาวน์โฮมหลังมุมนะครับมา นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งหยอดหยอดหยอดหลังคาหน้าบ้าน อยากดูเต็มๆอธิบายละเอียดมากโดยเฉพาะอันนี้ ไม่เคยติดที่ไหนมาก่อนนะอันนี้เอาตากล้องมาหน่อยมาหน่อยเร็ว นี่อันนี้ไม่เคยติดที่ไหนมาก่อนแล้วนะครับ เป็นโซ่น้ำไหล สำหรับใครที่สนใจก็ดูคลิปที่1นะครับมา คลิปสุดท้ายมุ้งก็เหล็กดัด เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวรอตอนต่อไป โอเคขออนุญาตถอดแว่นตา แล้วก็ซับเหงื่อหน่อยเพราะว่าร้อนจริงๆนะครับ หลังนี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้แล้วกันตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเจ้าของบ้านนอนอยู่ในบ้านนะครับเนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเขาก็ต้องไปทำงานตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดเสียงเบานิดนึงนะครับเนื่องจากจะเป็นการรบกวนเขานะครับ ห้องครัวหลังนี้เป็นห้องครัว2 step เป็น Pleno นะครับเป็นหมู่บ้าน Pleno ซึ่งเป็นทาวน์โฮมหลังมุมแต่เป็นมุมที่กลับรถซึ่งไม่มีเนื้อที่ด้านข้างเป็นมุมที่กลับรถนะครับย้ำเลยนะไม่มีพื้นที่ด้านข้างถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูตอนต้นคลิปจะเห็นเลยว่าหน้าบ้านเป็นยังไงนะครับ ตามมาครับ ตรงนี้ติดมุ้งลวดเหล็กดัดเอาไว้เรียบร้อยนะครับแต่ในส่วนของห้องครัวไม่ได้ติด ต้องบอกว่าหลังนี้ติดมุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยทั้งหลังเลยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าต่างนะครับสามารถระบายอากาศได้นะครับแล้วก็โซนตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นห้องครัว2 step นะครับซึ่งต้องบอกว่าซึ่ง ตรงนี้เป็นโซนโปร่งนะครับอากาศจะถ่ายเท flow เข้าบ้านแล้วก็ flow ออกไปได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดมุ้งลวดให้ดู นี่ เพื่อนๆจะเห็นชัดเจนกว่าตรงเนี้ยมีเหล็กดัดก็จริงนะครับแต่อากาศโฟดีมากๆเลยอากาศจะถ่ายเทจากระแนงเห็นระแนงไหมระแนงผมเป็นระแนงโปร่งมาดูใกล้ครับดูใกล้ นี่เป็นระแนงโปร่งเลยนะครับแล้วก็ลมเริ่มเข้ามาละเดี๋ยวผมเอาไมค์ให้ดูไมค์ลมเริ่มเข้ามาละ เนี่ยเข้าจริงๆนะทีนี้ลมเข้ามาแล้วไปไหนมาทางนี้ลมมาทางนี้ลมมาทางนี้นี่เลยโฟลว์ออกหน้าบ้าน จะไหลจากหลังบ้านไปที่หน้าบ้านในฤดูที่ เขาลมเข้ามาทางทิศใต้ ผมไม่แน่ใจว่าหลังนี้หน้าบ้านเป็นทิศใต้ถ้าทิศใต้เนี่ยบางฤดูลมมาจากหน้าบ้านก็จะโฟลว์ออกหลังบ้าน แต่บางฤดูกลับกันลมมาจากหลังบ้านก็จะโฟลว์ออกไปที่หน้าบ้านนะครับ ถ้าอยากให้อากาศมันถ่ายเทแล้วยุงไม่เข้าก็ปิดประตูอย่างนี้ นะครับก็จะมีอากาศถ่ายเทนะครับได้ดีนะครับก็คือปิดเหล็กดัดนั่นแหละปิดเหล็กดัดมันจะมีมุ้งลวดอยู่ในตัวนะครับอากาศก็จะถ่ายเทได้ดีมากเนาะทีนี้ห้องครัวหลังบ้าน นะครับในส่วนที่ผมพาไปดูก็คือที่เป็นระแนงใช่ไหมตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นโซนโปร่ง เป็นโซนโปร่งนะครับแต่ไม่ใช่โซนห้องครัวนะเขาเรียกว่าโซนซักล้าง โซนห้องครัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กดัดประตูเหมือนกันซึ่งเป็น2ชั้นนะครับเปิดออกมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วอ่ะตามมาเลย แทนแทนแทนขออนุญาตอยู่หลังเลนนะเดี๋ยวดูซิเป็นยังไงทางนี้ครับ ถอยมาทางนี้เลย ลองดูซิ โอ้โหสวยสวยสวย นะครับ ไหนดูซิแล้วตากล้องมายืนข้างนอกหน่อยสิครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูผ่านหลังเลนหน่อยนะผมอยากเห็นจริงๆเลยภาพเป็นยังไง ประมาณนี้เลยโทษนะครับ นะครับโอเค นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในผมมาอยู่ในห้องครัวแต่ตากล้องอ่ะอยู่ตรงไหนอยู่นอกห้องครัวนะครับก็สามารถมีประตูกั้นตรงนี้ตากล้องถอยหน่อยเป็นประตูกั้นปิดเปิดนะครับก็คือเป็น2 step นะครับเป็น2 step ซึ่งถ้าไม่อยากให้อากาศเข้าก็ปิดประตูเมื่อกี้แต่ถ้าอยากให้อากาศเข้าก็ปิดมุ้งลวดตรงนี้เลย ปิดมุ้งลวดตรงนี้อากาศเข้าได้นะครับแต่แมลงไม่เข้ายุงไม่เข้านะครับช่วย protect ได้เป็นอย่างดีนะครับมุ้งลวดตรงนี้ที่จับอยู่ข้างล่าง ตรงนี้เนาะก็ต้องบอกว่า เป็น2 step ที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้จริงๆนะครับจะสังเกตนะครับว่าหลังนี้เป็นห้องครัวขนาดใหญ่จริงๆขนาดใหญ่จริงๆซึ่ง มีความกว้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับตากล้องเข้ามาอีกนิดนึงติดขอบประตูไหมไม่ติดแล้วเนาะโอเคมีความกว้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมจะกางแขนให้นี่เห็นไหม กว้างมากๆนะครับปกติแล้วถ้าเป็นห้องครัวไซส์ธรรมดาเขาจะมีความลึกระหว่างตัวบ้าน ตรงนี้ตัวบ้านนะครับมาถึงตรงนี้นะครับหรือมาถึงรั้วโครงการเนี่ยไม่เกิน2เมตรส่วนมากก็ประมาณ2เมตร2เมตรเนี่ยเขากำหนดคือตามกฎหมายนะครับเขาก็จะมีตัวบ้านกับรั้วเนี่ยประมาณ2เมตรแต่บางหลังนะครับที่ติดกับรั้วโครงการของหมู่บ้านนะครับก็คือหลังบ้านของคุณเนี่ยไปชนกับรั้วโครงการของหมู่บ้านก็คือเป็นรั้วโครงการหมู่บ้านคุณอาจจะมีพื้นที่ส่วนเกินเพิ่มขึ้นนะครับบางทีเป็นพื้นที่ชายธงรั้วมันเฉียงก็มีบางทีเป็นพื้นที่ส่วนเกินงอกออกมาก็มีมันจึงมีพื้นที่เกิน2เมตรนะครับต้องบอกงี้มันจึงเกิน2เมตร ระหว่างตัวบ้านกับระหว่างรั้วเนี่ยหลังเนี้ยเนี่ยประมาณ3เมตรกว่าๆต้องบอกว่าประมาณ3เมตรนิดๆแล้วกันนะครับ ซึ่งผมออกแบบห้องครัวของเขาเนี่ยให้เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยสังเกตแล้วห้องครัวเนี่ยจะไม่ค่อยอึดอัดเลยจะกว้างมาก จะกว้างมากๆนะครับเนาะ พอกว้างมากๆเสร็จเป็นไง เราเลยมีพื้นที่ในการเตรียมอาหารเพิ่มขึ้นนะครับปกติแล้วเนี่ยบานเนี้ยจะไม่มีถ้าใครเคยดูคลิปผมบ่อยๆนะบานถังแก๊สตรงเนี้ยจะไม่มีตรงเนี้ยจะหายไปแล้วตรงเนี้ยมันก็จะเลื่อนมาชนกับมุมนี้เตาแก๊สก็จะเลื่อนมาชนกับมุมนี้ถ้าเคยสังเกตนะครับแต่พอความลึกของตัวบ้านเพิ่มขึ้นเนี่ยจึงมีบานถังแก๊สตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้บานถังแก๊สตรงนี้สามารถใส่ถังแก๊สเข้าไปตรงนี้โดยที่ตรงนี้ก็สามารถตรงนี้สามารถเก็บของได้แต่ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆที่เคยผ่านมาผมจะใส่ถังแก๊สเนี่ยเข้าไปตรงนี้แทนซึ่งมันไม่มีบานอย่างนี้ถูกไหมแต่พอมีบานอันนี้ก็คือเป็นบานเขาเรียกว่าตรงสเปคของเขาอะเป็นบานใส่ถังแก๊สโดยเฉพาะก็สามารถใส่ถังแก๊สเข้าไปได้พอดีเลยอันนึงนะครับใส่เข้าไปได้เลย นะครับ ก็สโคปงานคร่าวๆเนี่ยผมเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับมันมีพื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาส่วนตรงนี้มุมนี้เป็นมาตรฐานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ตากล้อง เดินถอยหลังอีกนิดนึงจะได้เห็นมุมกว้างๆนะครับ ประมาณนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมต้องบอกให้ว่ามันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ความยาวนะครับจากผนังมาถึงขอบเคาน์เตอร์ตรงนี้ นะครับ มาตรฐานของเราก็คือ2เมตร40บางที่อยากใส่เครื่องซักผ้าใหญ่ขึ้นผมก็ล่นลงมา10เซนก็เป็น2เมตร30แต่ว่าทำไมตรงนี้มันใส่เครื่องซักผ้าไม่ได้มีเหตุปัจจัยนะครับในการที่ทำอยู่เกิดขึ้นเนื่องจากโครงการให้เว้นจากรั้วโครงการ ก็คือเวลาต่อเติมน่ะให้เว้น30เซน หุ้ยผมตกใจมากเลยทาวน์โฮมเนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าไม่ได้มีพื้นที่งอกแบบนี้ถ้าเป็นแบบหลังชนเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าคุณจะต้องเว้น30เซนแล้วเราก็ห้องครัวคุณแคบมากๆเลยอ่ะ คุณมีพื้นที่2เมตรตามกฎหมายใช่ไหมพอคุณหลบเข้าไป30เซนก็เหลือเมตร70คุณก่อผนังอีก10เซนก็เหลือเมตร60เคาน์เตอร์ของคุณเนี่ยลึกอีกเนี่ยลึกตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย60เซนก็เหลือ1เมตรคุณคิดดูสิว่าทางเดินอ่ะที่มีแบบทำอาหารอ่ะ1เมตรอ่ะสมมติว่านี่ล่นเข้ามาแล้วนะแล้วผนังตัวบ้านอยู่ตรงเนี้ย1เมตรคือมันอึดอัดมากเลยอ่ะแล้วเวลาเปิดประตูนะเปิดประตูซิงค์ใช่ไหมคุณไม่สามารถเปิดแล้วคุณเดินถอยหลังได้ หลังคุณจะติดอะไร ติดผนังตัวบ้านจินตนาการตามผมทันนะ เวลาคุณเปิดหน้าบานสมมติว่าผนังตัวบ้านอยู่นี้คุณเปิดตรงนี้มันติดเห็นไหมมันติดละคุณทำยังไงคุณต้องเดินโยกฟึบ แล้วคุณก็เปิด แล้วเวลาคุณหยิบของคุณก็ต้อง ค่อยๆค่อยๆเบียดหยิบ มันแคบมากๆเลย ถามว่าทำไมผมรู้ ผมเคยทำหมู่บ้านนี้มาเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วแล้วทำโครงการด้านหน้าๆเลยนะที่เขาขึ้นใหม่ๆนะแล้วห้องครัวของเจ้าของบ้านเนี่ยมีขนาด2 เมตรโครงการบังคับอีก30 เซน นึกภาพออกไหมฮะเหลือเมตร70ก่ออิฐอีก10 เซน นะครับเหลือเมตร60เคาน์เตอร์อีก60 เซนเหลือ1 เมตรโอ้โหมันแคบจริงๆอันนี้เล่าให้ฟังนะครับหลังนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงรายละเอียดรากฐานฐานรากยังไงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมพยายามจะเล่าให้เพื่อนๆได้เห็นภาพเนาะทีนี้มาดูข้างนอกนิดนึงนะครับ จากที่ผมเล่านี่ตรงนี้คือคำตอบนี่คือเฉลยเลยอันนี้คือรั้วโครงการ นี่คือรั้วโครงการสังเกตนะรั้วโครงการเนี่ยมันจะสูง แล้วมันจะเป็นแผ่นที่แบบซ้อนๆกันสูงมากเลย เขาเนี่ยให้เราก่อสร้างเนี่ยห่างจากรั้วโครงการมา30 เซนก็คือพื้นที่ที่ผมไม่ได้ปูกระเบื้องนี่พื้นที่ตรงนี้ที่ผมไม่ได้ปูกระเบื้องเอาตากล้องมาซูมนิดนึงเห็นไหมฮะ เห็นที่ผมชี้นะตรงนี้คือพื้นที่ที่ไม่ได้ปูกระเบื้องเว้นมาจากเนี้ย30 เซนดังนั้นเสาของห้องครัวผนังของห้องครัวมันเลยอยู่ตรงนี้ไง ตรงนี้หายไปแล้วนะครับแต่ดันโชคดีคือหลังนี้ที่ผมบอกว่าเขามีพื้นที่เยอะมาก นะครับวิลมดีมากเลยแป๊บนึงขัดเลย ลมดีจริงๆเนี่ยคุณเดี๋ยวผมเอาไม้รับลมอ่ะ เฮ้ยลมของเขาดีจริงๆผมจะบอกให้เลยว่าหน้าบ้านร้อนจริงนะแต่หลังบ้านนี่เย็นมากเลยแล้วก็อย่างหนึ่งคือเจ้าของบ้านดีอ่ะที่ได้มาทำกับสอแสงทองได้มาทำครัว2 step กับสอแสงทองเนี่ย มันโหมันดีอ่ะใช้ประโยชน์ได้จริงๆอ่ะพอลมเข้าทางนี้ใช่ไหมคุณลมเข้าทางนี้เสร็จนี่ลมเขาจะวิ่งมาทางนี้เลยขอเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็วเลยเห็นลมมาแล้วแบบอดใจไม่ได้นี่ลมก็จะเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านเสร็จนู่นออกไปหน้าบ้าน บ้านของคุณจะไม่เหม็นอับเลยนะอากาศจะถ่ายเทดีมากเขาเรียกว่าการโฟลว์ไหลของอากาศมันจะดีมากเนี่ยลมดีมากเลยที่ผมยืนอยู่นี่คือลมจริงๆนะครับมันก็โปร่งอะโล่งและลมมันยังเข้าเนี่ยเข้าไปในห้องครัวได้ด้วยนะ ลมจากทางนี้เนี่ยโปร่งมากเลยเนี่ยเป็นระแนงโปร่งวิ่งเข้ามาเข้าไปในห้องครัว เข้าไปในห้องครัวเสร็จลมเลี้ยวซ้ายเข้าไปในบ้านโหอะไรลมจะฉลาดขนาดนั้น <laughs> อันนี้ก็เกินไปผมพูดเล่นๆนะครับแต่เข้าตัวบ้านจริงๆ นะครับแค่คุณเปิดหน้าต่างก็เข้าโดยตรงแล้ว แต่ถ้าคุณเปิดห้องครัวแล้วคุณก็ปิดประตูนี้ในห้องครัวของคุณอากาศก็ถ่ายเทถูกไหมมันก็จะไม่เหม็นอับนะครับห้องครัวผมบอกให้เลยว่ายิ่งครัวไทยนะโหผัดกะเพรา กลิ่นนี้แบบฉุนแน่นอนอะพอผัดเสร็จนะผมบอกให้เลย3 ชั่วโมงกลิ่นยังไม่หายเลยถ้าคนเพื่อนบ้านมาเสร็จรู้เลยว่าผัดกะเพราเพิ่งเสร็จนะครับผมบอกให้เลยว่า อากาศถ่ายเทเนี่ยสำคัญจะให้กลิ่นเหม็นอับเนี่ยออกจากห้องครัวของคุณเนาะ คลิปนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดห้องครัวอะไรเยอะแยะเพราะว่าผมลงไปแล้วหลายคลิปต่อหลายคลิปผมเคยพูดไปแล้วว่างานฐานรากนะครับลงเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับหลังนี้นะครับลงเสาเข็ม4เมตรทำ footing ทำคานทำเหล็กพื้นเทพื้นพูดไปเยอะแล้วนะครับแต่วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการใช้งานจริงๆพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้งานกันยังไงนะครับจะมาเล่าให้ฟังเนาะเมื่อกี้พูดถึงอากาศและพูดถึงความกว้างลึกของห้องครัวที่เราจะต่อเติมแล้วนะครับซึ่งความกว้างลึกของห้องครัวเนี่ยมันสำคัญจริงๆคุณคือเวลา ถ้าเราต่อเติมเนี่ยต้องถามโครงการเลยนะว่าโครงการให้เว้นกี่เซนนะครับสำคัญมากๆโดยเฉพาะทาวน์โฮมผมจะบอกให้ว่าทาวน์โฮมเนี่ยบางที่นะครับเขาไม่ให้เว้นเลยอ่ะคุณโชคดีก็คือคุณได้เต็มหมดนะครับแต่ข้อเสียคือถ้าคุณชนเพื่อนบ้านอ่ะเพื่อนบ้านก็เต็มคุณก็เต็มมันก็ไม่มีพื้นที่ของอากาศในการไหลเวียนนะครับมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันดังนั้น เลือกซื้อบ้านจัดสรรเนี่ยเลือกดีๆถามข้อกำหนดในการต่อเติมก่อนเพราะว่าผมเชื่อนะครับว่าทุกหลังที่คุณซื้อมาเนี่ย ทุกหลังที่มีลูกบ้านอยู่อาศัยเนี่ย ต่อเติมเกิน 50% คือเกินครึ่งหนึ่งของทั้งโครงการผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องต่อเติมนะครับปัญหานี้จึงสำคัญมากๆนะครับเรียนรู้ศึกษาดีๆนะครับอ่ะ เรามาขายของเราบ้างนะครับต้องบอกว่าห้องครัวนี้เป็นห้องครัวในแพ็กเกจนะครับซึ่งมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับทางบริษัทจึงคิดพื้นที่ส่วนเกินนะครับเพื่อที่จะ ให้ต่อเติมได้กว้างขึ้นนะครับแต่บริษัทจะยืนราคาเป็นราคาแพ็กเกจก่อน บางคนไม่รู้จักราคาแพ็กเกจของเราราคาแพ็กเกจของเราเนี่ยสามารถดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยจะมีกี่เจ้าเชียวที่เขียนราคาบอกว่าเรารับทำเท่าไหร่ มีเจ้านี้แหละนะครับเป็นก็คือเจ้านี้แหละก็เป็นไม่กี่เจ้าแล้วกันว่าเราเขียนราคาบอกเลยว่าห้องครัวของคุณเนี่ย แพ็กเกจเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่หลังเนี้ยเพิ่มเงินส่วนต่างนิดหน่อยไม่มากแต่ถ้าเป็นราคาแพ็กเกจของเราก็คือ ยาว5เมตรลึก2เมตรเป็น standard ของทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยนะครับจะเป็นราคาเริ่มต้นและเป็นราคาที่คุณไม่ต้องบวกเพิ่มแล้วครบทุกอย่างเลยบางคนถามว่าในแพ็กเกจของส.แสงทองเนี่ยมีอะไรให้บ้างวันนี้ผมตอบอีกรอบหนึ่งก็คือมีให้ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งเหล็กข้างล่างเสาเข็มข้างล่างปูนทุกสิ่งทุกอย่างมีให้หมดท่อข้องอข้อต่อสายน้ำดีน็อตเนิร์ดนะครับสายไฟเฟกนะครับโคมไฟทุกสิ่งอย่างปลั๊กไฟสวิตช์ไฟหลอดไฟ มีให้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งกระเบื้องปูนกาวยาแนวมีให้หมดเลยกระเบื้องปูนกาวยาแนวเนี่ย เอาว่ากระเบื้องดีกว่ากระเบื้องเนี่ยเลือกได้ที่โฮมโปรให้กล่องละไม่เกิน200บาทนะครับคุณเลือกเลยลายไหนก็ได้ไม่เกิน200ถ้าเกิน200คุณก็ออกเพิ่มผมบอกให้เลยว่า ลายไม่เกิน200เนี่ยมีเยอะมากๆเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งของโฮมโปรที่ไม่เกิน200ส่วนมากก็170 180 190 204 บาทคุณก็ออกเพิ่มกล่องละ4บาทอย่างพื้นห้องครัวเนี่ยใช้ประมาณ10กล่องคุณก็สมมติว่าถ้าคุณซื้อเพิ่มนะครับคุณซื้อมากล่องละ204บาทคุณก็ออกเอา4เนี่ยคูณกับ10ตารางเมตรก็คือ10กล่องก็ออกเพิ่มแค่40บาทมันไม่ได้เพิ่มเยอะแยะอะไรมากมายนะครับดังนั้นเลือกกระเบื้องลายที่คุณชอบนะครับมีให้หมดทุกอย่างเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยมีให้หมดเลย อ่ะอะไรที่ไม่มีบ้าง ผมจะเฉลยเลยก็คือ นี่เตาแก๊ส ฮูดดูดควัน แล้วก็ตู้แขวน แค่นี้ซิงค์ล้างจานก็มีให้ หน้าบานก็มีให้หน้าบานของคิงเนี่ยมีให้แน่นอน มีให้หมดเลยหน้าบานของคิงเรามีให้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะสิ่งที่ไม่มีให้จำสิ่งที่ไม่มีให้ดีกว่าเพราะมันน้อยจริงๆมันน้อยมากๆเตาแก๊สฮูดดูดควันแล้วก็ตู้แขวนอันนี้คือสิ่งที่เราไม่มีให้ คุณไปเลือกเองเอาที่คุณชอบเอาที่คุณ ลายที่คุณชอบรุ่นที่คุณสเปคที่คุณชอบคุณซื้อมาเราติดตั้งให้ฟรีแต่ถ้าคุณไม่มีสิ่งพวกนี้ ก็ถือว่าเราไม่ได้ติดตั้งนึกภาพออกไหมฮะคือเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเราติดตั้งให้หมดเลยนะครับดังนั้น มีทุกอย่างยกเว้นเตาแก๊สฮูดดูดควันตู้แขวนอ่ะไปอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยนะครับบวกกับความร้อนนะครับเคาน์เตอร์ครัวเป็นเคาน์เตอร์ปูนอธิบายไปแล้วแข็งแรงแน่นอนอันนี้เป็นลายหินอ่อน เป็นลายหินอ่อนเป็นแผ่นแกรนิโต้ 60x60 ซึ่งสามารถตำครกตำสากได้นะครับซิงค์ล้างจานตรงนี้เปิดออกมาปูกระเบื้องผนังให้เต็มหมดเลยใต้เคาน์เตอร์ปูให้เต็ม3ด้านเลยนะครับ บางคนบอกด้านบนปูไหมด้านบนไม่ได้ปูนะครับด้านบนปูไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะปูทำไมนะครับคุณก็เปรียบเสมือนง่ายๆว่าปูกระเบื้องบนฝ้าใครเขาปูกันไม่มีใครเขาปูกันถูกไหมฮะ นะครับลูกค้าบางท่านเขาจะให้ปูข้างบนด้วยบอกผมเราไม่ได้รับปูอยู่แล้วปูให้3ด้านนี้ก็คือเกินกว่าเขาเรียกว่าอะไรเกินกว่าเจ้าอื่นแล้วเจ้าอื่นบางคนไม่ได้ปูกระเบื้องข้างล่างให้นะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า ปูกระเบื้องมันก็ดูเรียบร้อยปะล่ะก็ดูเรียบร้อยก็ควรที่จะปูให้ลูกค้านี่ปูให้หมดเลยตรงนี้ก็มีขนาดใส่เตาแก๊สเรายังปูกระเบื้องให้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้โอเค ตรงนี้เรามีที่เตรียมอาหารเพิ่มขึ้น60เซนตรงนี้60เซนตรงนี้60เซนเตรียมอาหารเพิ่มขึ้นนะครับสบายๆคุณจะเอาหม้อหุงข้าวใส่ไว้สุดนู่นก็ได้ไมโครเวฟวางไว้ตรงไหนก็ได้หมดเลยนะครับแข็งแรง ทุกจุดเลยนี่ นะครับโอเคเนาะประมาณนี้ โอเคข้างบนมีไฟให้2จุดมีแผ่นใสให้1แผ่น นะครับเป็นแผ่นใส คุณนะครับ แสงก็จะเข้ามาตอนกลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟมาข้างนอกกันตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์นะครับ1ชุดมีให้ด้วยนะประตูตรงนี้เราก็มีให้ด้วยนะครับนี่ มีประตูให้ด้วยเนาะ นะครับฮูดดูดควันระบายอากาศออกทางนี้นี่ที่ระบายอากาศนะครับออกทางข้างบนเลยเนาะ อ่ะแต่กล้องมายืนอยู่ในห้องครัวบ้างนะครับจะเสร็จแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอเค เพราะว่าตอนนี้ผมก็เหนื่อยแล้วด้านนอกนะครับเป็นระแนงเหมือนเดิม2 step เหมือนเดิมเลยนะครับก็อากาศถ่ายเทอย่างที่บอกโซนซักล้างข้างบนมีไฟให้ด้วย1จุดนะครับ บางคนถามว่า บางหลังเนี่ยโครงการเขามีรั้วสูงให้เขาอยากได้หลังคาครึ่งหนึ่งแล้วตรงนี้ก็เอาลมเข้าทางหลังคาได้ไหมได้แต่ถ้ารั้วมันต่ำผมก็แนะนำว่าให้ทำเป็นระแนงแบบนี้แล้วก็ทำหลังคาเต็มทำเป็นระแนงอย่างนี้ให้ลมเข้าทางด้านข้างลมจะเข้าได้2แบบคือด้านบนหลังคากับด้านข้างนะครับขึ้นอยู่กับ นะครับโครงการบางโครงการที่ถ้ามีผนังสูงนะครับก็ให้ลมเข้าทางหลังคา สุดท้ายแล้วนะครับ ผมอยากจะแนะนำแล้วกันสั้นๆว่าถ้าใครสนใจจริงๆ อยากสอบถามละเอียดแบบละเอียดเลย add ไลน์นะครับ add ไลน์นะครับ ID ไลน์จะอยู่ในหน้า YouTube กับในหน้า Facebook จะแปะอยู่ทุกที่เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าด่วนจริงๆ โทรมาสอบถาม โทรได้ที่เบอร์ 088 1044 888 นะครับ อีกรอบนะ 088 1044 888 โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าไม่รับจะรีบโทรกลับนะครับ จะโทรกลับภายใน 2 ชั่วโมง <laughs> ถ้าทันนะ เพราะมีคนโทรมาสอบถามเยอะจริงๆนะครับ โอเคเนาะ ขอบคุณมากๆเลยที่รับฟังจนถึงตอนนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กด อะไรนะ กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.